สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ หน้า เจ็ดสิบแปด เอ่อ วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อ สองจุดหนึ่งหก นะคะ เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบกันนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ นะคะ เอ่อ ในข้อหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูทำตัวอย่างให้ดูสักข้อก่อนนะคะ พ่อเลี้ยงปลาดุก สองร้อยห้าสิบ ตัว ปลาช่อน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัว โจทย์ถาม พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัว ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ พ่อเลี้ยงปลาดุก สองร้อยห้าสิบ ตัว ปลาช่อน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว ต่อไปเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ เอ่อ ก่อนที่จะเขียนนักเรียนต้อง ดูก่อนว่าข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบ นะคะ สังเกตพ่อเลี้ยงปลาดุก สองร้อยห้าสิบ ตัว ปลาช่อน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัว แสดงว่ารวมกัน ถ้ารวมกันเป็นการ บวกนะคะ คราวนี้เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก อ้าว ปลาดุก สองร้อยห้าสิบ นักเรียนก็เขียน สองร้อยห้าสิบ เลย บวกด้วย ปลาช่อน สองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่คำตอบ ต่อไป เขียนเหมือนเดิม สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับ คราวนี้เราหาเศษกระดาษมาก็ได้นะคะนักเรียน วางเป็นแนวตั้ง สองร้อยห้าสิบ หาเศษกระดาษมาทดนะคะ บวกด้วย สองร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า บวกกันลองดูนะคะ ศูนย์บวกห้าได้ ห้า ห้าบวกเจ็ด หรือเจ็ดบวกห้า เจ็ดไว้ในใจ นับต่ออีกห้านิ้ว เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ตั้งสองทด หนึ่งไว้ อ่ะ สองบวกสองได้สี่ กับทดอีกหนึ่งเป็นห้า ข้อนี้ก็เลยตอบ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนเขียน ห้าร้อยยี่สิบห้า เขียนเลขไทยด้วยค่ะ พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบห้า ตัว อันนี้ครูทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อก่อนนะคะ ส่วนหน้าต่อไปเดี๋ยวครูทำให้ดูหน้าละข้อนะคะ หน้าต่อไปหน้าเจ็ดสิบเก้า หน้าเจ็ดสิบเก้า ข้อสองใหญ่ ก็บอกว่า วงกลมสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ อันนี้ตัวอย่างก็ทำให้ดูแล้วนะคะ เขาขีดเส้นใต้ สิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็วงกลม สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้แหละค่ะ อ่า มาดู นี้เดี๋ยวนักเรียนค่อยดูตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อหนึ่งเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อน ข้อหนึ่ง โจทย์บอกว่า ร้านขายไข่มีไข่ไก่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฟอง ขายไป สองร้อยสิบแปด ฟอง เหลือไข่ไก่กี่ฟอง เรามาขีดเส้นใต้กับวงกลมก่อนขั้นแรก ขีดเส้นใต้ที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ร้านขายไก่มีไข่ไก่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฟอง ขายไป สองร้อยสิบแปด ฟอง ให้เราขีดเส้นใต้ตรงนี้ลูกต่อไป ขีดเส้นใต้เสร็จแล้ว วงกลม วงกลม สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้เขาถามอะไรคะ เขาถามว่าเหลือไข่ไก่กี่ฟอง คราวนี้เราวงกลม วง วงรีเลยนะคะ วงไว้ อ่า วงไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน ข้อนี้นักเรียนลองคิดว่าจะเป็นการบวกหรือลบนะคะ เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้อีกครั้งหนึ่ง ร้านขายไก่มีไข่ไก่ สี่ร้ ร้อยสามสิบเอ็ด ฟอง ขายไปตรงนี้ขายไปนะคะ สองร้อยสิบแปด ฟอง ขายแปลว่าบวกหรือลบคะ ขายแปลว่าลดลงน่าจะเป็นการลบนะคะ คราวนี้เรามาจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน อ้าว นักเรียนเขียนเลย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ขายไปลบด้วย สองร้อยสิบแปด เท่ากับ อ่า เขียนช่องสี่เหลี่ยมไว้ อ่า ต่อไปบรรทัดที่สองก็เขียนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้หาคำตอบในข้อที่สอง เมื่อกี้ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ข้อที่สอง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด อ้าว สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ลบด้วย สองร้อยสิบแปด ลบนะคะ เราหาเศษกระดาษมาลบ หนึ่งลบแปด ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ หนึ่งตัวนี้ไปยืมสามมาหนึ่ง กลายเป็น สิบเอ็ด หนึ่งตัวนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สามโดนยืมไปแล้วเหลือ สอง อ้าว กลายเป็น สิบเอ็ด ลบแปด ให้นักเรียนนับจากแปดไปสิบเอ็ดเลยค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้ สาม เขียน สาม สอง ลบหนึ่ง ได้ หนึ่ง โอเค ต่อไป สี่ ลบสอง ได้ สอง เขียน สอง อ้าว ข้อนี้ก็เลยได้ สองร้อยสิบสาม เราก็เขียน สองร้อยสิบสาม ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนเลขไทย สองร้อยสิบสาม เหลือสองข้อนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ให้นักเรียนทำต่อ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนทำหน้าแปดสิบด้วยลูก หน้าแปดสิบ หน้าแปดสิบ ข้อสาม เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ข้อนี้ค่อยเขียนประโยคสัญลักษณ์เลย เรามาอ่านโจทย์กันก่อน ว่าข้อนี้จะเป็นการบวกหรือการลบ เขาบอกว่า มานีปลูกมะละกอ สองร้อยสิบห้า ต้น ปลูกกล้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต้น มานีปลูกมะละกอและกล้วยทั้งหมดกี่ต้น พออ่านโจทย์แล้วนักเรียนคงรู้ว่า ข้อนี้น่าจะเป็นการบวกนะคะ เพราะเขาถามว่า มานีปลูกมะละกอและกล้วยทั้งหมดกี่ต้นทั้งสองอย่างรวมกันกี่ต้น อ่า คราวนี้เราเอาตัวเลขมะละกอขึ้นก่อนนะคะ สองร้อยสิบห้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บรรทัดแรกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมยังไม่ต้องใส่คำตอบนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองก็เขียนเหมือนเดิม แต่บรรทัดนี้ใส่คำตอบด้านหลัง อ่า นักเรียนก็หาเศษกระดาษมาเหมือนเดิมนะคะ สองร้อยสิบห้า บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ้าว ห้าบวกสี่ได้ เก้า ข้อนี้ไม่ยากนะ หนึ่งบวกสี่ได้ ห้า สองบวกหนึ่งได้ สาม อ่า บวกง่ายๆข้อนี้คำตอบก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้า นักเรียนก็เอามาเขียนตรงนี้เลยลูก สามร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็เขียนเลขไทย สามร้อยห้าสิบเก้า อ่า เหลืออีกสามข้อ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นักเรียนทำเองนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำเสร็จส่งครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ